โอ้คาร์บอนคาร์บอนคาร์บอน สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวนะครับเครื่องพารามอเตอร์สุดฮอตอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมก็คือเครื่อง TOP แปดสิบ ครับ เครื่องในตำนานที่ใครๆก็ต้องรู้จักครับผม วันนี้เราก็อยู่กับหมอประสิทธิ์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสิทธิ์กาฬสินธุ์ครับ
เนี่ยฮะ
วันนี้เราก็มาติดตามชมเครื่อง TOP แปดสิบ นะครับ
โอเค
ว่าความแรงจะเป็นอย่างไรนะครับ และก็จะบินทดสอบในวันนี้นะครับ เครื่องตัวนี้เหมาะสำหรับเขาบอกนะ เหมาะสำหรับคนที่น้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบ แต่เดี๋ยว แปดสิบห้า จะบินดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
โอเคครับเดี๋ยวก่อนที่จะบินครับ
ครับ
มาดูส่วนประกอบเบื้องต้นก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
อ่ะเริ่มจากโครงเลยครับ นี่โครงอะไรครับเนี่ย
mini plane ครับ
อือหือ
เขาขายโครงเขาเขาไม่ได้ขายเครื่อง
อืม
<laughs> เพราะซื้อก้อนเครื่องเขาไม่ขาย
อ่า
มันต้องขายทั้งชุด
อือหือ
เพราะต้องมาด้วยโครง mini plane
มูลค่าของโครงนี่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อ น่าจะประมาณ เจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นนะครับ เฉพาะโครงครับ
โอ้โห
อันเครื่องมันก็เหลืออยู่ไม่กี่หมื่น เขาเลยไม่ขายเครื่องมาก่อนครับ ใบพัดนี่แปดพันครับเนี่ยเฉพาะใบเนี่ย
อืม โอ้เนี่ยฮะ ใบครับ
แปดพัน
สวยงามมากครับ เพราะว่าอะไรครับเนี่ยดูกี่ชั้นครับเนี่ยดูครับ
เอ่อ ประมาณมากกว่าสิบชั้นครับ
โอ้เห็นว่ายี่สิบเอ็ดชั้นเลยเนาะเห็นว่าอย่างนั้น
เห็นว่างั้นครับ
โอ้โหดูครับ โครงไม้ไอ้ใบไม้นะครับ เนี่ย แต่ราคานะครับ เท่ากับใบคาร์บอนเลยครับ ไม่ต่างกันเลยครับเนี่ยฮะ mini plane ครับ แตกทีก็มีสามเดือนเนาะสั่งมาอีกทีหนึ่ง
ครับ
อือหือ
ก็เดี๋ยว จะเก็บไว้บูชาวสัตว์ เจ้าของอยู่ทางโน้น
<laughs> เหมือนเจ้าของนะครับเหมือนเจ้าของครับ โอเคฮะเดี๋ยวมาดูจุดเด่นของโครงโครงนี่นะครับว่าที่มันเจ็ดหมื่นเนี่ยมันมีอะไรดีบ้างครับของโครงนี้
ก็มันเบาครับอันดับแรกคือเบา
อือฮึ
อันที่สองก็คือถอดประกอบง่ายแยกชิ้นส่วน ทุกทุกอย่างนี้แยกชิ้นส่วนหมดถ้าเสียหายเนี่ยไม่ต้องทำทั้งหมด
อ๋อ
ก็จะมีถ้าก้านงอก็
อ่า
ตัวนี้ก็ ถอดเฉพาะก้านนี้เปลี่ยน
อืม
ไอ้ตุ้มนี้ก็เปลี่ยนได้
อ่าครับ
ก้านวงนอกก็เปลี่ยนได้เป็น
อืม
เอ่อสี่สี่ท่อน
ครับ
ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้
อืม
โครงกลางก็เปลี่ยนได้
นะครับ
แต่โอกาสงอเนี่ยผมว่ายากเพราะเครื่องมันเบา
อืม
เอ่อ หนัก สิบแปดจุดห้า โลใช่ไหม
ประมาณสิบแปดจุดเก้าอะ
แปดจุดเก้า สิบเก้าโลเอายี่
ก็ตีไปสิบเก้า
ยี่สิบซะเอานะ
อ่ะยี่สิบโลน้ำมัน
อุปกรณ์อย่างอื่นอีกก็ประมาณยี่สิบกิโล
อืม
ถามว่ามัน มันอยากได้ไหม
<laughs> ใครอยากได้แต่ไม่มีตังค์อ่า
ก็อยากได้ครับอยากได้แต่ต้องลองบินดูก่อนว่าอืมเรามันรับน้ำหนักเราได้ไหมและบินแล้วสนุกไหม
อ่า โอเค
บินแล้วมีความสุขหรือเปล่านะครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อจากนี้ครับว่าหลังจากโครงแล้วนี่มาดูส่วนประกอบหลักๆของของเครื่องบ้างเนาะ
ก็ตัวเครื่องครับ
นี่ครับเป็นคาร์บอนเนาะไอตัวครอบครอบครอบเสื้อหรือเปล่าครับเสื้อสูบ
ครับ ครอบครอบเสื้อสูบครอบฝาไว้หัวเทียนจะเป็นหัวเทียนเบอร์เล็กนะครับ
อืม นี่ฮะเบอร์เล็กครับ
เล็กเล็ก เล็กตามเครื่อง
นี่ฮะ ซี อาร์ เก้า อี บี น่าจะประมาณนั้นนะครับ
ครับข้อ
นี่ครับท่อครับท่อไอเสีย
เออเห็นว่าในข้างในเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอย่างของมัน
อืม
อยู่แล้วนะครับ
เห็นว่าข้างนอกเป็นอลูมิเนียมใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างในเป็นไทเทเนียม
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยครับ ตัวนี้ฮะมีมีเลขอัตราทดด้วยครับเนี่ย นี่ครับเหมือนเลขอัตราทดนะครับเนี่ยมองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เฟืองครับเฟือง
นี่ครับอัตราทด
เฟืองทดตัวนี้
อือฮึรุ่นใหม่นะครับล่าสุดเลยของปีสองพันยี่สิบสองเนาะ
ครับ
นี่นะฮะ แล้วก็ข้างล่างนะก็จะเป็นถังน้ำมันมินิเพนใช่ไหมครับ
ครับมินิเพนทั้งชุดครับถังน้ำมันฮาเน็ตเป็นของมินิเพน
อืม เนี่ยนะครับอันนี้คาโบเป็นแบบไหนครับเนี่ย
คาบูเป็นวาโบรครับ
วาโบ นี่นะครับ แล้วไอ้เข็มสองเข็มนี่มันมันมีอะไรบ้างครับเนี่ยเข็มสองเข็มตัวนี้
ก็เป็นเข็มน้ำมันทั้งสองเข็มนั่นแหละ
อือฮึ
เออเข็มสั้นก็จูนรอบเดินเบาเข็มยาวก็จูนรอบ
ครับ
speed รอบจัด
รอบจัดใช่ไหมอืม
ครับ
เนี่ยนะครับ
นี่โช้คครับโช้คอยู่นี่ครับโช้ค
โช้คไฮโซมากครับ
นี่ดึง
นี่ฮะ
โช้ค
มีระบบโช้คนี่ครับเนี่ย
ครับ เปิดโช้ค
ครับ
ไอ้ที่ที่ที่แปลก กว่าใครพวกก็คือปั๊มน้ำมันมันไม่มีลูกบีบครับเครื่องตัวนี้
เนี่ยฮะ ไหนครับ เนี่ยตัวนี้ใช่ไหมนี่ฮะ
นี่ครับอยู่นี่ครับลูกบีบอยู่ไหนหน่อยเดี๋ยวหาก่อนมาอยู่นี่
มีรูเสียบด้วย นี่นะครับ เนี่ย ดูครับ เนี่ยฮะ remove before flight เนี่ยเอาออกได้เด้อก่อนจะบิน
ครับ
นี่นะครับทำไงครับ เวลาเสียบเข้าไป
ก็ เสียบเข้าไปตรงนี้ครับ
เสียบอย่างนี้ปั๊บ อ้าวแล้วก็บีบมันลูกบีบใช่ไหมครับทีนี้อ้าวโอเคครับ
ใช่ครับ บีบปุ๊บกดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าบีบแล้วมันจะคือ
โอเคครับ โอเคครับ น้ำมันจะมา
บีบบีบบีบอากาศมันจะเข้าไปในถังน้ำมัน
อ่า โอเคครับ ต้องกดด้วยไหมครับ
แล้วละอ่ากดตรงตรง
ตรงนี้ด้วย
คาบูครับกด
โอเคครับ
น้ำมันก็จะไหลเข้า
โอเค ตามหลักการของวาโบเนาะ
ครับ
เนี่ยครับ
ตอนบินก็ต้องถอด
โอเค ส่วนหลักด้านหลังก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ
ครับ
หลักด้านหลังก็น่าจะมีประมาณนี้ อ่ะมาดูด้านหน้าหน่อยครับ ด้านหน้าหน่อย
air box air box
อ่า airbox เนาะ airbox อ่าดู airbox ครับ
อ่า
นี่ฮะ airbox มีโลโก้ของ TOP แปดสิบด้วยครับ ตัวเนี้ย สวยงาม โอเคครับ
ใช่ ตัวนี้น่าจะร้อยหรือมันจะไปถลอกดูไว้ไว้ร้อยเชือก
อือฮึ โอเคครับ
กัดเหนียว กรอง
นี่ฮะกรองน้ำมันครับ
กรองก็เป็นของน่าจะเป็นของกรองคอ
อืม น่าจะของพอลินี่หรือเปล่า
นี่ครับ
เหมือนกันเลย อ่ะ มาดูตรงข้างหน้าบ้างครับ
คอ
ทีนี้ข้างหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าตัวนี้เด่นมากเลยครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เยอะแยะ
เออ
เนี่ย
ดึงสตาร์ทครับ
อ๋อลานดึงสตาร์ทใช่ไหมครับ สายดึงสตาร์ท
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับ แล้วนี่คือสายอะไรครับเนี่ย
สายคล้องดึงสตาร์ทไม่ให้มัน วนไปเข้าใบพัดด้านหลัง
อ๋อครับ
แล้วเวลาตอนเราบินเนี่ย มันอยู่ใกล้ใกล้มือเวลามีปัญหาก็
อืม
ดึงสตาร์ทได้เลย
อ๋อครับดึงสตาร์ทง่ายขึ้น
ครับ ครับนี่เป็นสายคล้องไว้
อ๋อ
นะครับไม่ให้มันดึงไปด้านหลัง
อ่ะทีนี้ harness ครับ
อันนี้ก็เป็นของมินิเพลนครับ
นี่ฮะ mini plane ครับผม จ่ายเจ็ดหมื่นก็จะได้ตัวนี้มาด้วยเลย
ครับทั้งชุดเลยครับ
ดูฮะตัวล็อกครับไฮโซไหมครับ นี่ฮะ ดูตัวล็อกหน่อยเนี่ยฮะ
นี่ครับ
ฟึบ เนี่ยฮะ คลิปโอ้ย ดูฟังเสียงครับ บ่งบอกได้ถึงความแพงครับเนี่ย กดเฉยๆปุ๊บเด้งออกเลย โอเคครับ
เหมือนกันทุกตัวมัน
นี่ฮะทุกตัวเป็นเหมือนกันเลยครับ ตัวนี้ฮะ
เบานะครับตัวนี้ก็เบา
เนี่ยฮะ โอเคเลยครับ
ตอนแรกคิดว่าจะกดอย่างนี้มันไม่ใช่ต้องกดจากด้านนี้เข้าไปกดแล้วมันจะดีดออกเอง
อ๋อ อือฮึ ใช่ครับ โอเค แล้วก็ carabiner ครับเป็นไงครับเนี่ย
สวยมากครับ
เนี่ยสวยมากครับ carabiner ครับ
รับได้ ยี่สิบตัน
โอ้นี่ครับ สวยงามมากครับ
สวยครับ
มาดูไอตัวของอะไรครับเนี่ย
เล็ก
สายคันเร่งนี่
ๆใส่คันเร่งครับ
สายคันเร่งครับ นี่เลยครับสายคันเร่งครับอืม
เล็กๆครับ
เล็กๆนี่นะครับ แต่พอดีมือนะเนี่ยตัวนี้มันจะกดนิ้วนิ้วชี้ได้พอดีเลยเนาะ
พอดีครับ
เวลาที่เราใส่เนี่ยฮะกำมันจะเป็นแบบน้ำหนักอยู่ที่นิ้วชี้เลย
นี่ครับ
เนี่ยครับ
เบาๆกระทัดรัด
เบา
นี่ครับ
ๆเนี่ยฮะ ตึ๊ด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 ได้เลยโอ้ดูดิครับสุดยอดมาก
คันเร่งก็
เนี่ยฮะก็ไม่ได้หนักเนาะเบามือเลยครับ
ไม่ได้หนักไม่หนักเบามือดีครับ
โอเค ต่อมาครับในส่วนของพวก บาร์เนาะ ตัวนี้เป็นบาร์บาร์เจนใช่ไหมครับเนี่ย
บาเจครับ
อ๋อตัวนี้ก็เป็นสลักถอดนี่ฮะสลักถอด
สลัก ล็อกบาร์
นี่ล็อกบาร์ ถอดได้ด้วยมือใช่ไหมครับหรือไง
ใช่ครับก็ถอดคราวนี้ถอดด้วยมือครับดึงด้านหลัง
ปึ๊บอ๋อหลุดแล้ว
แค่นี้ครับหลุดแล้วครับ แล้วก็ถอดบาร์ได้นี่ครับ
เนี่ยถอดบาร์ได้เลยโอเคครับ
เดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน
ก็ตรงรูแล้วก็เสียบเข้าไป นะฮะเสียบเข้าไป
กด แค่นี้ครับ
ง่านะครับ ง่ายได้ จากประสบการณ์มาครับในการถอดประกอบโคนี่ยากไหมครับหรือยังไงครับ
ตอนแรกยากครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่พอได้เทคนิคมาก็ dealer ครับกัปตันพลก็สอนนะครับได้มาสอนเดี๋ยวมีเรามีคลิปตอนคืนที่ที่แกสอนอยู่นะครับ
อืม อ่าฮะ
ก็สอนการประกอบโครง ก็ไม่ยากครับพอรู้เทคนิคแล้วครับ
อืม โอเคครับอ่ะเบื้องต้นครับ ทั้งหมดตัวนี้ฮะถ้าเกิดเราต้องการที่จะซื้อครับราคาจะจบอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท
เนี่ยฮะหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันนะครับ
ครับ
จ่ายแสนสี่มีทอนอ่ามีทอนห้าพันนะครับเนี่ย
เออ ก็ โอนมัดจำเครื่อง ส่วนที่เกินแสนครับสามหมื่นห้า
อ่า ใช้เวลาสั่งนานไหมครับเนี่ย
สองเดือนครับ
สองเดือนได้
โดยประมาณ
โดยประมาณนะครับอือ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาลองบินดูครับผมว่าจะคุ้มกับค่าเงินที่เราได้จ่ายไปหรือไม่
ครับ
โอเคครับ
ลมแปรปรวนเรื่องไหนฟ้าร้องครึ้มๆอยู่ครับ
อ่า
ไปลองดูครับ
โอเคครับไป
ก็ได้เงี้ยแบบนี้เลย เบาๆเงี้ย
ดับแล้ว ยูฮูมันสุดยอดมากจ้า โอเคครับ ความรู้สึกแรกนะฮะในการได้บินเครื่อง TOP แปดสิบ นะครับ ก็คือ โอ้กำลังนะฮะ แรงเหลือๆครับสำหรับผมเนี่ยหนักประมาณ หกสิบ กิโล นะครับ ก็บินสบายครับ ถือว่าเป็นเครื่องที่ smooth นะ เครื่องก็เรียกมาทันใจดีครับ ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการบินครับ แล้วก็สำคัญก็คือมันง่ายมากๆ เพราะว่ามันไม่เหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังเราเลย ไม่เกะกะ เพราะว่ามันเบาจริงๆนะครับ ขึ้นง่ายแล้วก็เครื่องก็แรงดีครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องครับที่น่าสนใจและก็น่าแนะนำนะครับ แล้วก็ใครที่มีตังค์นะฮะก็ควรจะซื้อมาติดไว้ครับผม เพราะว่ามันบินง่ายมากๆครับยูฮูมันสุดยอดมาก ตัดเครื่อง วอร์มก่อนเด้อวอร์มก่อน
เครื่องไม่ได้ใช้เยอะเลย
น่ะ
ผมบินใช้เครื่องแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
โอ้ น้ำหนักเท่าไหร่ครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าครับเครื่อง TOP แปดสิบครับแปดสิบซีซีฮะ โอ้โหเป็นไงฮะความแรงเพียงพอไหมครับในการบิน
ผมว่าแค่นี้ก็พอนะ แล้วเราไม่ต้องแบกหนักด้วย
อืม ใช่ไหมฮะ
บินสบายสบาย
โอ
ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ร่มไซส์สักสิบห้า
้ นั่นไง
นะ
<laughs> โอ้
จะได้ตามจานกักทัน
นั่นไงอือหือ
<laughs>
คุ้มค่าไหมครับราคาแสนสามหมื่นห้าพัน
เกินคุ้ม
เกินคุ้ม
เกินคุ้มครับเกินคุ้ม บอกเลยเกินคุ้ม
อืม
เขาบอกว่าน้ำหนักเจ็ดสิบบินไม่ได้ครับนี่แปดสิบห้าครับวันนี้ครับ
ประกัน เออ
กับร่มไซส์ยี่สิบหกนะแต่ไซส์ใหญ่นิดนึงแต่ผมว่าจะลอง
เมื่อเปรียบ
สิบแปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ อยู่ครับ
เมื่อเปรียบ
ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันครับ
อือหือมีเราหนึ่งลิตร test กันสามสาม
<laughs>
flight ดูครับดูครับแทบไม่เหลือ
บินสามคนครับ
เหลือก็ยังเหลืออยู่นะครับเนี่ยเนี่ยยังเหลือนะครับอ๋อ โอเคเลยครับ เป็นไงครับคุณนาย
ไม่ต้องมา
อนุมัติให้สั่งเลยไหมครับเนี่ย
สั่งเลยสั่งเลย
นั่นไงโอ้ดูครับ
อ่า สั่งมาเลย กว่าจะได้โอ้กว่าจะได้
เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ
เอาคงสีส้ม
นี่นะของสีส้มด้วย
อนุมัติแล้ว
คุณนายนะครับ เห็นสามีบินได้ครับผมสั่งเลยพนะ
สั่งเลยจะเอาสีส้ม
นะครับเนี่ยนักบินนะครับหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
โอ้ มันมันดูนะ
นั่นน่ะอันน่ะอันน่ะอันน่ะโอ้
จานจาน
เขาไม่ดีเขาไม่ดีโอ้อันน่ะ
ฮึบฮึบฮึบ
สั่งสั่งกับตันพลเลยเอาสีส้ม
นั่นน่ะสกัตันพลสีส้ม
คงสีส้ม อ่ะจริง
กัปตันพลได้ยินไหมครับว้า เนี่ยฮะรองเท้าแตะครับแม่บินชิวเหลือเกิน
อย่างนี้แหละอาจารย์สอนให้ลูกศิษย์ใส่รองเท้าแตะปินน่ะ ผมไม่กล้า
แกแกให้แกให้ไอ้อันนี้อันนี้มาเหรอหรือว่ายังไง
ใบพัดจะให้มันมากับเครื่อง
เครื่องครับ
นี่เหรอ
ครับ แปดพันห้า
ดูดิดูดิ ดูดิ
ฮะ มันเบามันเบา
โอ้ยกมือเดียวสิมือเดียวสิไหวไหมมือเดียว
ฮะ
มือเดียวยกไหวไหมมือเดียว
นิ้วเดียวยังได้เลย
ดูนิ้วเดียว ดูครับดูครับ
ใช่
อืมอืมอืม
เนี่ยมือเดียวครับมือเดียวครับโอ้
ติดเสื้ออีก
เครื่อง TOP แปดสิบนะครับเนี่ย
บอกเลยครับว่าแจมสุดยอดครับตัวนี้ครับ
แจ๋ว
ต้องลองครับของมันต้องลองของมันต้องมีครับ
อืม
สีส้มต้องมา
นั่นไง
เตรียมสำรองอย่าขึ้นท็อปแล้ว
ควายนะขี้ควาย
มันแรงกว่า